สวัสดีครับ มื้อนี้กับผมได้ชุดตรวจโควิด 2019 มาสองชุดนะครับ จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขามเรียงนะครับ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะให้เบิ่งว่าข้างในมันมีอิหยังแหน่ ข้างในก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับ ก็จะมีน้ำยาน้อยๆ นะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอาจจะเป็นคอตตันบัดนะครับ หรือแนวแหย่หูดัง <laughs> แนวแหย่หูดัง ตัวนี้ตัวตรวจว่า ผู้ใดเป็นบวก ผู้ใดเป็นลบนะครับ ถ้าเป็นบวกมันจะมีสองขีดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นลบจะมีขีดเดียวนะครับ ข้างในเพิ่นก็สิอธิบายให้อย่างดีนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เปิดสมุดนี่ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้แหย่หูดัง แหย่หูดัง แหย่จมูกนะครับ ขั้นตอนที่ 3 เอาไม้มาวางใส่ตรงนี้นะครับ มาวางใส่ตรงนี้ แหย่แล้วเอาน้ำยาหยอด ทิ้งไว้ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะครับ แล้วก็จะนี่ปิดไว้แบบนี้นะครับ ผลมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิเริ่มทำการตรวจหาเชื้อโควิด 2019 ของตัวกับผมเองนะครับ เดี๋ยวครับ มาเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นก่อนที่เราจะจับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ทุกครั้งนะครับ เราต้องฉีดแอลกอฮอล์ซะก่อน ล้างมือซะก่อน แล้วก็แกะตัวนี้ ปึ๊บ คอตตันบัด โอ้ย ไม่ให้แหย่ยาวแท้พี่น้อง เพี้ย ให้แหย่เข้าหูดัง มันสิบ่ฮอดคอพุ้นวะ <laughs> อ่ะ เฮ็ดตามขั้นตอนเพิ่นแหละเนาะครับเนาะ อุ้ย โอ้ย น้ำตาแตก อ่ะ หมุนอีกข้างหนึ่งมันก็ได้ อ่ะ น้ำตา <laughs> อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเพิ่นบอกว่าให้วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ไม่ให้เขาเลิกแท้เนาะ <laughs> แล้วน้ำยาน้อยๆ นี่นะครับ ตัด แสบดังครับ แล้วหยอดน้ำยาลงไป ฮึบ หยอดจนหมด หยอดจนเบิดนะครับ อันน้อยๆ นี่ แล้วปิดฝา ฟึบ เพิ่นบอกว่าให้ปิดฝา ทิ้งไว้ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะครับ <laughs> แสบหูดังพี่น้อง <laughs> โอ้ย เลิกคัก <sighs> ครับพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งผลกันวันนี้ ผ่านไปแล้ว 15 นาทีนะครับ เฮามาเบิ่งผลกัน เลขที่ออก <laughs> ว่าซั่น เลขที่ออก แอน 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 เลขที่ออก <laughs> ไม่ติดเชื้อนะครับ มีขีดเดียว แสดงว่าผมบ่ท้องแท้ละ <laughs> แสดงว่าผมบ่ติดโควิดครับพี่น้องครับ แต่ว่ากะต้องเฝ้าระวังคือเก่าครับ มันต้องตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง ต้องตรวจซ้ำอีกรอบนะครับ มีขีดเดียวเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ชัดเจนนะครับ ชึบ นี่ ครับพี่น้องครับ สำหรับการตรวจโควิด 2019 นะครับ ของกับผมเองกะมื้อนี้ผ่านไปโดยดีครับ มีแค่ขีดเดียวนะครับ กะพี่น้องคันแม่นบ่ฮู้จักว่าตรวจแนวใดนะครับ ลองเข้าไปศึกษาเบิ่งนะครับ หรือพี่น้องอยากได้ชุดตรวจนะครับ เพียงแค่ว่ามีแอปเป๋าตังนะครับ ก็ไปที่โรงพยาบาลสุขภาพตำบลนะครับ แต่ละตำบลเพิ่นสิมีไว้บริการ เข้าไปกรอกข้อมูลอยู่ในแอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็เพิ่นก็สิให้ชุดตรวจแบบนี้มาสองชุดนะครับ ฝากด้วยครับพี่น้อง บ่ต้องย้านในการตรวจเชื้อนะครับ แฮ่งตรวจแฮ่งดีต่อร่างกายเจ้าของนะครับ เพราะว่าคันแม่นมีเชื้อ เฮาก็ต้องฟ้าวไปรักษานะครับ คันแม่นบ่มีก็ดีไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็หยุดการบรรยายคลิปการตรวจเชื้อโควิด 2019 แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ